วัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งรูปมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นปกปีกนกนะคะ มีแต่ด้านหน้า สวมหัวนะคะ เป็นแนวไหล่ตก เสื้อสั้นๆ ประมาณความยาวประมาณปิดขอบกางเกงนะคะ แขนสี่ส่วนค่ะ เป็นรูดปลายแขนแล้วก็กุ้นนะคะ หัวแขนเนี่ยรูดน้อยๆ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษ วัดเข้ามาประมาณ 10 เซนนะคะ ตีมาเป็นเส้น กลางหน้าค่ะ เส้นกลางหน้านะคะ จากริมบนลงมาประมาณ 15 เซน ตีมาเป็นเส้นคอค่ะ ยาวหน้า จากเส้นคอนะคะ ยาวหน้า 36 เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง 18 เซนเป็นเส้นอก ได้แล้วตีเส้นค่ะ เส้นอก เส้นเอว จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซน 20 เซน ตีเป็นเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ เราจะหาคอนะคะ วัดเข้ามาค่ะ 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ตีขึ้นมา 7 เซนค่ะ แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีมาค่ะ ไหล่ 40 แบ่งครึ่ง 20 นะคะ จากจุดนี้วัดมาค่ะ 20 ได้แล้วตีเป็นเส้นไหล่ค่ะ รอบอก 88 บวกหลวม 12 ได้ 100 นะคะ หาร 4 ได้ 25 ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ จากเส้นกลางหน้าวัดมาค่ะ25จากจุดนี้นะคะ25สะโพก96บวกหลวม10เซน ได้106นะคะ หาร4 26ครึ่ง จากเส้นกลางหน้าวัดมาค่ะ26ครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีเป็นเส้นข้างค่ะ เราจะมาทำแขนกันนะคะเป็นแขนแนวแขนค้างคาวนะคะ จากปลายไหล่วัดขึ้น1เซน ได้แล้วตีตรงๆมาเลยค่ะ ความยาวของแขนนะคะ เป็นแนว4ส่วน จากปลายไหล่นะคะ42เซน จากปลายไหล่นะคะ42เซน หรือถ้าเพื่อนๆจะเอา3ส่วนก็วัดลงมา38เซนนะคะ ได้แล้วตั้งเป็นมุมฉากค่ะ วัดมา20เซน ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะแล้วก็วัดมา20เซน จากเส้นอกวัดลงมา 3-4 เซนนะคะช่างใช้อยู่4เซน จากจุดนี้นะคะ ได้แล้วเราก็ตีมาเลยค่ะ ทีนี้ไหล่ตกนะคะเราก็จะ ตีขึ้นไปเลยค่ะจากมุมเนี้ย ตีเป็นวางเป็นมุมฉากนะคะ เราจะต่อกันอยู่ที่เส้นนี้นะคะ จากปลายไหล่ลงมาประมาณ9เซน จากจุดนี้นะคะ9เซน ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราจะมาทำชิ้นหลัง สร้างในแผ่นเดียวกันนะคะสร้างเสร็จแล้วค่อยก๊อปออกไปเป็นชิ้นหลังจะง่ายกว่านะคะ ใช้เท่ากันค่ะ6เซนครึ่ง เท่ากันนะคะ จากเส้นคอวัดขึ้นมา5เซน5เซน ตีตรงๆมาค่ะ ได้แล้ววัดขึ้น2เซนครึ่ง ปลายไหล่1เซนค่ะ ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นชิ้นหลังนะคะ แขนใช้เส้นเดียวกันค่ะ ใช้เส้นเดียวกันเลยนะคะ รอยต่อก็ใช้เส้นเดียวกันค่ะ ด้านข้างใช้เส้นเดียวกันค่ะ ความยาว เขาจะปิดขอบกางเกงนะคะก็จากเส้นเอวลงมาประมาณ5เซน ปิดขอบนะคะหรือแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ก็ขึ้นไป1เซนค่ะ เส้นกลางหน้าก็ใช้เส้นเดียวกันค่ะเป็นเส้นกลางหลัง ได้ในจุดนี้เราก๊อปชิ้นหลังออกไปเลยนะคะ ตรงปลายแขนเราตัดได้เลยค่ะ ท้องแขนตัดได้เลยนะคะ ด้านข้างตัดได้เลยค่ะ ชายเสื้อ ตอนนี้เราก็จะ กิ้ง ตรงนี้เราเผื่อไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มรูด กิ้งชิ้นหลังนะคะ สีแดงเป็นชิ้นหลัง กิ้งไหล่ค่ะ กิ้งกรอบคอด้านหลังนะคะ กิ้งเส้นกลางหลัง กิ้งรอยต่อวงแขนด้วยค่ะ ตรงรอยต่อเนี่ย เราตัดออกไปได้เลยนะคะ ตรงหัวแขนเขาจะมีรูดนิดนึง เราจะเผื่อ ใช้สีดำนะคะเป็นชิ้นหน้า อันนี้ไม่เอา ตรงหัวแขนเราจะรูดนิดนึงอันนี้คือเส้นไหล่นะคะ เนี่ยค่ะเส้นเนี่ย เราจะเผื่อ อันนี้เราทำชิ้นหน้านะคะ เผื่อรูดเขาจะรูดนิดเดียวประมาณ3เซน จากนี้นะคะ3เซน เราก็ตีขนานมาเลยค่ะ จุดนี้ก็3เซนนะคะ ชิ้นหลังก็เผื่อเท่ากันค่ะ3เซน3เซนนะคะ แล้วก็เอามาต่อกันได้เลยค่ะ ปลายแขนจะรูดเยอะหน่อยนะคะแต่หัวแขนเนี่ยเขาจะรูดอยู่แค่กระจุกเดียวนะคะ อันนี้ก็คือชิ้นหลัง แขนก็เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็กุ้น วัดรอบนะคะไซส์ L ก็รอบปลายแขนเนี่ยแบบสวมได้ ก็ประมาณ11นิ้วแบบไม่ต้องเปิดแบบติดตะขอนะคะคือสวมไปได้เลย ก็ไม่มีผ่าอะไรนะคะประมาณ11นิ้ว หรือ11นิ้วครึ่งก็ได้นะคะเนี่ยคือให้สวมได้เลยนะคะอยู่ประมาณเนี่ย ก็จะหลวมนิดๆแขนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ชิ้นหลัง ก็เป็นงานทบหลัง สวมหัวนะคะ ก็ทบด้านหลัง ชิ้นหน้า จากข้างคอเราวัดเข้ามา2เซนค่ะ ความลึกที่เจาะนะคะเรามาที่เส้นอกเลยค่ะ เราจะทำโปโลประมาณ7เซนนะคะแบ่งครึ่ง3เซนครึ่ง3เซนครึ่ง อันนี้ตีขนานขึ้นมาเลยค่ะ3 เซนครึ่งนะคะ3 เซนครึ่ง ตรงนี้เราก็ตั้งฉากตรงๆมาเลยค่ะ เขาจะต่อตรงนี้นะคะต่อ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นคอกลมนะคะ2 เซน เราก็โค้งคอหลังเลยค่ะ ข้างหลังเป็นคอกลมเป็นหลบสาบธรรมดานะคะ ข้างหลังก็เสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าตัดค่ะ ตรงนี้เป็นทบหน้านะคะทบหน้า ตรงนี้เราจะ แบะปกนะคะเป็นปกปีกนก มีเฉพาะด้านหน้า แล้วก็พลิกไปเลยค่ะ เราแต่งตรงนี้นิดนึงให้เขา โค้งนิดนึงอันนี้เขาแข็งไป แล้วก็วางมานี่เลยค่ะ ความใหญ่ถ้าไม่ชอบใหญ่เท่านี้ จะตัดทิ้งไปเซนหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเรียบร้อยเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ